สวัสดีท่านผู้ฟังสไตล์เล่าสู่กันฟังเรื่อง ใครซ้อนท้าย คืนนี้ก่อนจะกลับบ้าน ลองสังเกตที่กระจกหลังให้ดีๆ เพื่อคุณจะเห็นใครบางคนที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น เคยไหม เวลาขี่มอเตอร์ไซค์กลางดึก แล้วจู่ๆรู้สึกเหมือนมีใครนั่งอยู่ข้างหลัง ทั้งที่คุณแน่ใจว่ามาคนเดียว คืนนี้ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งให้คุณฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่ต้องกลับบ้านดึกหลังเลิกกะ เธอคิดว่าทางกลับคงไม่มีอะไร นอกจากถนนเงียบๆ แต่เธอคิดผิด ก่อนเริ่ม ใครฟังอยู่ ลองหันไปมองเบาะหลังตัวเองสักแวบ แล้วกลับมาฟังต่อ นก ชื่อสมมุติทำงานร้านสะดวกซื้อกะดึก วันนั้นเลิกงานเกือบตีสอง เธอเอารถมอเตอร์ไซค์ออกมาจากลานจอด อากาศเย็นจัด ถนนเกือบว่างเปล่า มีเพียงไฟเหลืองๆจากเสาไฟเรียงราย เธอสวมหมวกกันน็อกแล้วสตาร์ทรถ ขณะกำลังออกตัว เธอเผลอมองกระจกหลัง เหมือนเห็นเงาใครบางคนวูบหนึ่ง แต่เธอคิดว่าแสงสะท้อน ขี่ไปได้สักพัก ลมเย็นพัดมาที่ต้นคอจนขนลุก ทั้งที่ซิปเสื้อปิดแน่น เธอเร่งเครื่องให้เร็วขึ้น แต่ความรู้สึกหนักๆตรงเบาะหลังเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ นกพยายามไม่หันกลับ แต่ในหางตาเหมือนมีแขนเล็กๆ กอดรอบเอวเธออยู่ ตอนนี้ใครที่กำลังฟัง ลองจินตนาการว่ามีมือเย็นเฉียบกอดคุณจากด้านหลัง ขณะที่คุณกำลังขี่อยู่ในความมืด เมื่อถึงทางโค้งที่มีศาลไม้เก่าๆอยู่ข้างถนน เธอรู้สึกเหมือนใครขยับตัวบนเบาะหลัง ชั่ววินาทีนั้น เธอเผลอสบตากับกระจกข้าง ในกระจกสะท้อนเป็นภาพเด็กผู้หญิงผมเปีย เสื้อเปื้อนดิน นั่งซ้อนท้ายเธออยู่ ใบหน้าซีดและดวงตาว่างเปล่า นกแทบกรีด แต่ทำได้แค่เร่งเครื่องสุดแรง เสียงหัวเราะเบาๆ ดังแทรกกับเสียงลม ไม่ใช่เสียงของเธอ ในที่สุด เธอก็ถึงบ้าน รีบจอดรถโดยไม่กล้าหันกลับ เธอสลัดหมวกกันน็อกแล้ววิ่งเข้าบ้านทันที พอหันมามองรถอีกที ไม่มีใครอยู่เลย รุ่งเช้า เธอเล่าให้เพื่อนบ้านฟัง ปรากฏว่าถนนเส้นนั้นเคยเกิดอุบัติเหตุ เด็กหญิงถูกรถชนเสียชีวิตตรงศาลไม้ที่เธอขี่ผ่านคืนนั้น เรื่องนี้ทำให้หลายคนที่ได้ยิน เลิกขี่รถกลับบ้านดึกๆคนเดียว หรืออย่างน้อยก็จะพกเครื่องรางติดตัวด้วย ต่อไป ถ้าคุณต้องขี่รถกลางคืน ลองเหลือบมองเบาะหลังสักนิด บางที คนที่คุณพามาด้วยอาจไม่ใช่คนที่คุณคิด ใครกำลังฟัง ลองปิดไฟในห้อง แล้วฟังเสียงเครื่องยนต์ในหัวคุณ ยังแน่ใจหรือว่าคุณนั่งอยู่คนเดียว ถ้ามีใครแอบมองจากกระจกหลังของคุณตอนนี้ คุณจะทำยังไง คืนนี้ก่อนขับรถกลับบ้าน ลองเหลือที่ว่างบนเบาะหลังเผื่อไว้ ไม่แน่ว่าเธอคนนั้นอาจอยากซ้อนกลับไปด้วย